กาดซ้ายต้องอย่าตกนะครับสอนขาว
อ่า เป็นทุกลูกเลยครับเอาแม่ เอาสี่เอาสี่ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้
โอ้ยโดนหมัดครับ
ย ปรับได้ตีโอ้โหเข่าขวาครับเต็มๆครับเปิดเกมนะครับทางด้านของกาเบรียล
โอ้ ย อ่า เอาครับ เริ่มจะ
โอ้โหเจอหมัดขวาครับ
โอ้ยต้องระวังนะครับ โอ้ยบวกแล้วครับเปเรราช่วงแขนช่วงขานี่ยาวกว่าเราครับ เอาครับ ทีเดียวนี้เอาไม่อยู่ด้วยครับสอนขาว ต้องหนักหนักเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับ
เปเรล่าเอาจิ้มโอ้โหเจอศอกครับดักเข้าไปครับสอนขาว หิวมาตีตีได้ไหม
ลักต่อยอยู่เรื่อยนะครับโอ้โหหนึ่งสองสามครับหมัด ออกไม่ได้ห่างไม่ได้แล้วครับสอนขาวครับ
แข่งซ้ายสวยครับซ้ายหน้าโอ้โห
อืม ขวาไปเอาครับสองดอกเมื่อสักครู่ มาเสี่ยงศอกครับเสี่ยงศอกแล้ว เสี่ยงศอกแล้วเอา
เปิดช่องว่างครับโอ้โหหมัดขวาสวยครับลูกนี้ เต็มเต็ม
เอาครับ
บิดล้มลงไป โอ้โหแข้งขวาครับแบบนี้ครับ
โอ้ย นี่นะครับไม่ใช่หม่ำไม่ใช่ ไส้กรอกเอาแตกเลยครับเปเรร่า เลือดมาแล้วนะครับ ฝั่งไหนครับเรายังไม่เห็นครับอ่า
โอ้แผลฉกรรจ์พอสมควรนะครับ
อ้าวของใครครับ
ด้านขวานะครับอือหือ
โอ้โห โอ้โหตอนไหนครับบูไม่ทันจริงๆครับมันไวนะครับพุ่งเข้ามาพี่หมอคณิตครับ คนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่งข้างขวาครับคนละข้างเอาแล้วครับ อากระดาษป้องหน่อยแล้วครับ มามุมนี้ มาบริจาคเลือดมุมนี้นี่หนีไม่ได้นะครับผู้บรรยาย
เข้าไปโอ้โห้แข่งแรกหมัดครับ
โอ ย เอาครับ
ต่างคนต่างโดน แข่งขวาเนื้อเนื้อครับได้แล้วก็กอดรวบไว้ครับ โอ้โหหมัดครับยังมา เร่งครับโอ้โหขวาแน่นๆเวียนวนเวียนแถวนี้เลยครับเปเรล่า
โอ้โห โดนเข้า
อ้าวแข่งขวาโอ้โหโดนเนื้อเนื้อครับ
เอาดูภาพช้าซะก่อนครับ จังหวะบินตี สู้ทุกเม็ดเหมือนกันครับกาเบรียลเปเรราจากบราซิลภูเก็ตไฟท์คลับ
เดี๋ยวดูครับจังหวะไหนโอ้โหแข้งขวาเข้าเต็มชายโครงนะครับลูกนี้ แม่แม่นจริงๆครับ แข้งขวาของสอนขาวนะครับ นี่ครับโอ้โหน่าจะศีรษะชนเลยครับ
โอ้โหไม่ได้เจตนาครับจังหวะพุ่งเข้าไปนะครับ เตะแล้วก็รวบครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ
แต่ก็ลุยแหลกเหมือนกันครับเก็บกาเบรียลเปเรล่าครับ แต่เข้าไปเจอแข้งขวาของสอนขาว
Winner from the red corner สอนข่าวศิษย์กำนันลือครับผู้ชนะของคู่ห้าวันนี้ยินดีด้วยครับ ชกกันเดือดนะฮะคู่นี้
มวยไทยSuperChamp